ในช่วงที่ผ่านมานะครับผมมักจะได้ยินรีวิวดีๆนะฮะจากพี่น้องหลายท่านที่พูดถึงเกี่ยวกับสินเชื่อของเงินไชโยนะครับเขามีสินเชื่อที่หลากหลายประเภทไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อรถสินเชื่อที่ดงที่ดินอะไรเงี้ยคือเราจะไม่พูดถึงในคลิปนี้นะฮะแต่มีตัวหนึ่งที่ผมสนใจมากๆและในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับผมยังคงสมัครได้อยู่และก็น่าสนใจนะในส่วนของบัตรกดเงินสดเงินไชโยซึ่งไอ้เจ้าบัตรตัวนี้เนี่ยนะครับผมมันมีจุดเด่นที่ค่อนข้างดีอยู่หลายเรื่องนะสมมุติว่าคุณไปยื่นสมัครกับเขาซึ่งเขาก็ไม่ได้ขอเอกสารอะไรเยอะแยะนะนะขอในปริมาณที่คุณเคยเป็นลูกค้าเขานั่นแหละนะครับเขาขอมาแล้วคุณก็ไปยื่นเรื่องสมัครสมมุติว่าคุณผ่าน คุณสามารถที่จะนำบัตรตัวนี้ไปใช้เมื่อไหร่ก็ได้ที่ไหนก็ได้กับตู้ เอ ที เอ็ม ตู้ไหนก็ได้ในประเทศไทยแถมที่สำคัญก็คือไม่มีค่าธรรมเนียมนี่คือความ work นะครับผมโอเคนะเกริ่นให้ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามันมีอะไรน่าสนใจบ้างเกี่ยวกับเรื่องของบัตรกดเงินสดเงินไชโยนะครับผมนะฮะโอเคครับผมถ้าพร้อมแล้วนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามและไปดูกันได้เลยครับ สำหรับสินเชื่อของเงินไชโยนะครับผมเป็นบริษัท AutoX นะครับที่เป็นผู้ให้บริการนะครับเป็น backup อยู่ข้างหลังนะครับผมซึ่ง บริษัท AutoX เนี่ยมีการจดทะเบียนกับทางธนาคารแห่งประเทศไทยหรือว่าธปทเนี่ยเป็นที่เรียบร้อยเพราะฉะนั้นเขาให้บริการแบบถูกกฎหมายแน่นอนนะครับผมทีนี้ในส่วนของบัตรกดเงินสดของเขาสมมติว่าคุณสนใจมากๆเลยวันนี้ฉันสนใจที่จะไปสมัครนะครับ คุณก็ทำง่ายๆเริ่มแรกเลยก็คือลองค้นหาสาขาใกล้บ้านก่อนเพราะว่าไอ้เจ้าบัตรกดเงินสดตอนนี้ยังคงไม่สามารถสมัครผ่านทางระบบออนไลน์ได้นะครับคุณผู้ชมจะต้องเดินทางไปที่สาขาเท่านั้นแนะนำนะฮะให้คุณผู้ชมติดต่อไปที่เบอร์สาขาใกล้เคียงก่อนเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์ให้ตรงนี้แล้วกันนะฮะลองสอบถามดูว่ามีสาขาใกล้เคียงบ้านคุณหรือเปล่านะครับหรือว่าลองค้นหาในอินเทอร์เน็ตก็ได้นะซึ่งตอนนี้เขาก็มีสาขาไปทั่วหลายจังหวัดแล้วพอคุณเจอสาขาใกล้บ้านคุณแล้วนะครับก็เดินทางไปพร้อมกับเอกสารได้เลยนะครับพอเดินทางไปปั๊บคุณทำการยื่นสมัครซึ่งไอการยื่นสมัครตรงนั้นเนี่ยนะครับผมคุณผู้ชมฮะ คุณจะได้รับสมมติว่าคุณได้รับวงเงิน ห้าหมื่น บาท นะไอ้เจ้าวงเงิน ห้าหมื่น บาทตัวเนี้ยมันจะยังคงอยู่กับคุณเรื่อยๆนะสมมุติว่าผมได้มา ห้าหมื่น บาทปั๊บผมไปเดินทางไปที่ต่างจังหวัดแล้วผมไม่โอ้โหแม่ฉันถูกใจสินค้าตัวนี้จังเลยฉันไปกดเงินมาก่อนนะฮะไปกดเงินที่ตู้ เอ ที เอ็ม ไม่เสียค่าธรรมเนียมนะครับกดมาปั๊บนะสมมติว่าผมกดมา ห้าพัน ผมซื้อของปั๊บผมจ่ายเงินเรียบร้อยผมก็สบายใจยอดเงินในในบัตรผมเนี่ยนะก็จะเหลืออยู่ สี่หมื่นห้าพัน นะฮะแบบนี้เลยแล้วหลังจากที่คุณกดมาปั๊บ ใช้ไปสักระยะหนึ่งถึงเวลาต้องจ่ายสมมตินะสมมตินะถ้าเฉลี่ยต้องจ่ายเดือนละ หนึ่งพัน บาทนี่คือข้อสมมตินะนะ หนึ่งพัน บาทคุณผู้ชมจะโดนดอกเบี้ยเป็นแบบลดต้นลดดอกซึ่งดอกเบี้ยจะอยู่ประมาณนี้ ต้นอยู่ประมาณนี้นะครับในการจ่ายงวดแรกนะและงวดถัดไปมันก็จะขยับมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆนะครับผมก็จะมีความ balance ขึ้นเรื่อยๆนะฮะซึ่งถามว่าเป็นสิ่งผิดปกติไหมไม่ผิดปกติเพราะมีหลายที่ก็ทำแบบนี้เช่นกันนะฮะส่วนมากทำแบบนี้ด้วยคิดดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอกแบบนี้นะครับผมเขาจะได้ดอกเบี้ยที่เอ่อเริ่มต้นก่อนนะฮะต้นจะค่อยๆตัดเรื่อยๆนะฮะอันนี้คือหลายที่ก็เป็นแบบนี้เช่นกันเมื่อผมส่งเดือนละ หนึ่งพัน นะครับก็จะส่งพันเรื่อยๆนะก็คือส่งด้วยความเสถียรภาพเนี่ยพันเรื่อยๆนะครับพอส่งครบ ห้าพัน ที่ผมยืมมาพร้อมกับดอกเบี้ยของเขาไปแล้วเนี่ยนะครับผมวงเงินผมก็จะอยู่ที่ ห้าหมื่น เท่าเดิมซึ่งผมจะเอามาใช้เมื่อไหร่ก็ได้นี่คือความดีงามของเขาหรืออีกแบบนึงคือคุณกดเงินมาแล้วปั๊บอาจจะกดมา สี่พัน ห้าพัน นะฮะคุณก็ยังกดได้เลยแต่วงเงินทั้งหมดอ่ะมันจะไม่เกิน ห้าหมื่น บาทนะฮะนี่คือเจ้าตัวบัตรกดเงินสดของเงินไชโยนะครับผมแล้วถ้าเกิดในขณะที่คุณผ่อนอยู่ปรากฏว่าโอ้โหอาจารย์ฉันผ่อนไม่ค่อยจะไหวเลยเดือนนึงอ่ะนะฮะ เดือนนึงเดือนละพันบาทฉันรับจ้างช่วงนี้แย่โควิดก็แย่นะฮะ ไม่ค่อยจะไหวทำอย่างไรดีคุณแบ่งชำระภายในหนึ่งเดือนได้เช่นวันที่สามฉันอาจจะมีเงินสักจากที่ไหนก็ไม่รู้นะฮะ คุณก็ใส่ไปก่อนสองร้อยบาทได้นะฮะต่อมาครับสักวันที่สิบห้าคุณมีเงินอีกคุณใส่ไปอีกสามร้อยบาทก็ได้เป็นเท่าไหร่ละห้าร้อยแล้วนะครับสิ้นเดือนนะฮะอ้าวเฮ้ยเราจ่ายมาห้าร้อยแล้วนี่นะฮะสิ้นเดือนก็อีกห้าร้อยก็คือจบ หนึ่งพัน นะฮะ นี่คือคุณสามารถแบ่งแบบนั้นได้มันก็เลยเบานะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมทีเนี้ยในส่วนของบริการต่างๆของเขาเนี่ยเดี๋ยวถ้าเกิดผมมีข้อมูลมาอัปเดตเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ใหม่นะซึ่งข้อมูลถ้าดูแล้วเนี่ยชุดนี้เป็นข้อมูลที่ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า เมื่อปลายปลายปีและยังคงใช้งานได้อยู่นะครับผมก็ถือว่าทำคลิปวิดีโอนี้ตอบคำถามให้กับพี่ๆน้องๆหลายท่านที่สอบถามเข้ามานะครับว่ามันยังคงกู้ได้อยู่หรือไม่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับและยังสงสัยว่ามันถูกกฎหมายหรือเปล่ามันถูกกฎหมายนะนะ มันถูกกฎหมายแต่ชอบมีมิจฉาชีพเอามาสวมรอยเพราะฉะนั้นระมัดระวังไว้ด้วยนะครับผม ใครจะไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคุณผู้ชมไปดูเพิ่มเติมได้เลยนะครับผมนะฮะก็ขอให้ทุกคนโชคดีสมัครได้แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ส่งคลิปนี้ให้ถึงเพื่อนของคุณนะครับเขาจะได้มีสภาพคล่องทางการเงินที่ดีขึ้นนั่นเองนะครับผมไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ